สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD ช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน 2567 ค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 9:59 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ณพระบรมราชานุสาวรีย์ด้านหน้าอาคารอปร.คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยพระราชทานพระราชวโรกาสให้ประธานมูลนิธิคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์นายกสมาคมศิษย์เก่าแพทย์จุฬาลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์และนายกสโมสรนิสิตคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปี 2567 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิอานันทมหิดลและพระราชทานเงินดังกล่าวแก่คณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกสโมสรนิสิตคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปี 2566 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดจำหน่ายเข็มที่ระลึกวันอานันทมหิดลประจำปี 2566 สมทบมูลนิธิอานันทมหิดล ในการนี้ประธานคณะกรรมการดำเนินการจัดทำเข็มที่ระลึกวันอานันทมหิดลประจำปี 2567 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเข็มวันอานันทมหิดลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งกองทุนอานันทมหิดลขึ้นในปี 2498 เพื่อเป็นพระบรมราชานุสรณ์ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์มีพระราชดำริที่จะพระราชทานทุนให้นักศึกษาผู้มีความสามารถยอดเยี่ยมไปศึกษาต่อให้ถึงระดับความรู้ชั้นสูงสุดอย่างประเทศที่พัฒนาแล้วเพื่อนำความรู้มาพัฒนาประเทศชาติและช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์หลังจากนั้นได้จัดตั้งขึ้นเป็นมูลนิธิอานันทมหิดลเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2502
เวลา 15:25 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังบริเวณเชิงสะพานพระราม 8 เขตบางพลัดทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและของส่วนพระองค์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 8 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2468 ณ เมืองไฮเดนเบิร์กสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีมีพระเชษฐภคินีและพระอนุชาคือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระนามอนันทมหิดลมีความหมายว่าเป็นที่ยินดีของแผ่นดินโดยเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2477 และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2489
เวลา 17:04 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดธาตุทองเขตวัฒนาในการพระราชทานเพลิงศพหม่อมราชวงศ์ระยะทิพย์อินทรทูตซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2567 สิริอายุได้ 94 ปี หม่อมราชวงศ์ระยะทิพย์อินทรทูตเกิดเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2472 ที่วังเทเวศเป็นธิดาของหม่อมเจ้าอนันตนรชัยเทวกุลกับหม่อมเจ้าอภัสราภาเทวกุลมีพี่น้องรวม 4 คนหม่อมราชวงศ์ระยะทิพย์สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนราชินีและเข้าศึกษาหลักสูตรแม่บ้านการเรือนหรือ Finishing Course จากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัยเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วได้เข้าทำงานที่ธนาคารกรุงเทพพาณิชการจำกัดมหาชนซึ่งดำรงตำแหน่งสุดท้ายคือผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ หม่อมราชวงศ์ระยะทิพย์อินทรทูตสมรสกับนายคทาวุฒิอินทรทูตมีบุตร1 คน
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ทรงเป็นแบบอย่างของพสกนิกรในทุกยุคสมัยด้วยพระราชจริยวัตรที่งดงามและมีพระมหากรุณาธิคุณต่อพสกนิกรติดตามได้ในสารคดีเนื่องในวันอนันทมหิดล 9 มิถุนายน 2567
ด้วยสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงเห็นว่าการรับเป็นพระเจ้าแผ่นดินเป็นหน้าที่ต่อบ้านเมืองเพราะเห็นแก่บ้านเมืองที่อาจไม่สงบได้ จึงทรงยินยอมให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนันทมหิดล พระอิสริยยศในขณะนั้นเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 8 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ แม้ขณะนั้นมีพระชนษาเพียง 8 ปีและไม่มีพระประสงค์จะดำรงตำแหน่งองค์พระประมุขของประเทศ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์มีพระราชจริยวัตรอันงดงามอ่อนน้อมมีพระเมตตา โปรดที่จะช่วยเหลือผู้อื่นมีความรับผิดชอบรู้จักเหตุผล ดังที่สมเด็จพระบรมราชชนนีทรงอบรมสั่งสอนมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ทรงเป็นที่รักและสามารถเป็นแบบอย่างให้กับพสกนิกรในทุกยุคทุกสมัยที่ได้ศึกษาพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจ ในด้านแบบอย่างของความกตัญญูเมื่อประทับอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์จะมีพระราชหัตถเลขาถึงสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอายิกาเจ้าอยู่เสมอ หากเสด็จพระราชดำเนินกลับมาประเทศไทยก็จะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทโดยทรงระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงเลี้ยงดูมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ โปรดที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปในพื้นที่กรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเช่นสมุทรปราการปทุมธานีนนทบุรีพระประแดงปากเกร็ดสมุทรสาครฉะเชิงเทราและบางเขนเพื่อทรงเยี่ยมพสกนิกร ทรงใช้เวลาตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงวันในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมชาวจีนและชาวอินเดียที่อาศัยอยู่บริเวณเยาวราชและสำเพ็งพาหุรัตน์ในประเทศไทย ส่งผลให้การขัดแย้งกันระหว่างชาวไทยกับชาวจีนปัญหาชาวจีนลอบทำร้ายคนไทยในเวลานั้นคลี่คลายลง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ประสบนิกรชาวไทยเมื่อเสด็จนิวัตประเทศไทยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่สำคัญอาทิ พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงลงพระปรมาภิไธยพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยวันที่ 9 พฤษภาคม 2489 และทรงเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎร ขณะเดียวกันพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภูมิพลอดุลยเดชพระอิสริยยศขณะนั้นในฐานะพระอนุชาได้โดยเสด็จเคียงข้างยังสถานที่ต่างๆมาตลอด ทรงผูกพันใกล้ชิดกันจึงทรงเรียนรู้ในการเป็นพระมหากษัตริย์ที่ดีโดยไม่รู้พระองค์ในเวลาต่อมา
ช่อง 7 HD ส่งตัวแทนเข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายสักการะเนื่องในวันอานันทมหิดล ช่อง 7 HD นำโดยนางสุนีปริปุณณะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการและรักษาการผู้จัดการฝ่ายธุรกิจโฆษณาพร้อมด้วยผู้ประกาศข่าวสุคนเพชรผลประดิษฐานนท์และนิชารีพัฒทองตัวแทนพนักงานร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่ 8 พระผู้พระราชทานกำเนิดคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนื่องในวันอานันทมหิดล 9 มิถุนายน 2567 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารแพทย์พยาบาล นิสิตแพทย์และบุคลากร ตลอดจนองค์กรภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมพิธี ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย